สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวน แลนา เฮานะคะ วันนี้เราจะพามาดูวิธีนวดข้าวแบบโบราณนะคะ นี่ค่ะ ข้าวที่เห็นข้างหน้าจะเป็นข้าวหอมปิ่นแก้วนะคะ ของสวน แลนา เฮาค่ะ เราใช้วิธีปักดำค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็เกี่ยวมือนะคะ ไม่ได้ใช้รถเกี่ยวหรือว่าไม่ได้ใช้วิธีการหว่าน ก่อนที่เราจะปักดำเราก็จะมีการหว่านต้นกล้าก่อนนะคะ แล้วเราก็ถอนมาแล้วก็ไปปักดำค่ะ นี่ค่ะ พอได้ระยะเวลาที่เก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะมาเกี่ยว แล้วเราก็จะนำมามัดเป็นโค่นค่ะ ตากแดดให้แห้งนะคะ พอตากแดดแห้งดีแล้ว เราจะนำมากองกันไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้ผ้าเขียวนะคะ รองไว้ข้างล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบเป็นรูระบายโปร่งแบบนี้นะคะ เราจะไม่ใช้ผ้าทึบนะคะ เพราะว่าเวลาหมอกลง เขาจะมีไอน้ำแล้วจะทำให้มีน้ำ ข้าวก็จะทำให้ข้าวชื้นแล้วก็เป็นเชื้อราได้ เราจะใช้แบบนี้ค่ะ เวลาแสงแดดออกมา น้ำเขาก็จะแห้งแล้วคือเขาระบายอากาศได้ดี นี่นะคะก็คือข้าวหอมปิ่นแก้วของเราที่เรามัดเป็นโค่นๆแล้ว เราตากแดดแห้งดีแล้ว แล้วเราก็นำมากองกองกองไว้เพื่อที่จะนำมานวดเอาเมล็ดออกนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆ FC ท่านไหนติดตามช่องสวน แลนา เฮา จะเห็นได้ว่าเราจะมีการลงรายละเอียดตั้งแต่เริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เริ่มปักดำ แล้วก็การดูแลการฉีดน้ำหมักการใส่ปุ๋ยให้ทุกท่านได้ดูนะคะ สามารถเข้าไปย้อนดูทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะด้านหน้างานตรงนี้นะคะ นี่ค่ะที่เราเกี่ยว ตอนนี้ก็คือยอดข้าวก็เริ่มแทงขึ้นมาใหม่แล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนวดข้าวนะคะ นี่ค่ะ เป็นวิธีแบบโบราณค่ะ ก็คือเราจะใช้วิธีเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะคะ โดยการนวดมือค่ะ พอเราตากแห้งดีแล้ว เวลาเรามานวดเมล็ดเขาก็จะร่วงง่ายนะคะ แต่ถ้าเผื่อยังไม่แห้งเขาก็จะร่วงช้าค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นโค่นฟางที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะโยนมาไว้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราจะใช้ประโยชน์ได้อีกหลายอย่างก็คือเราจะใช้ทำปุ๋ย แล้วก็ใช้คลุมหญ้า ใช้คลุมตรงโคนต้นไม้ผลไม้ได้นะคะ นี่ค่ะ หรือแม้แต่ทำเป็นปุ๋ยหมัก
ตัวแม่อันนี้ใครที่เหลือแม่เด้อ
เราก็สามารถทำได้นะคะ โดยการเอาไปหมักรวมกัน แล้วก็ใส่ พวก วัชพืชลงไปด้วยที่เราถอนออกมาแล้ว หรือแม้แต่เป็นขี้วัวขี้ควายมูลสัตว์พวกนี้ค่ะ ขี้ไก่ขี้หมูคือได้หมดเลยนะคะ เราก็จะทำเป็นชั้นๆขึ้นมา แล้วเราก็จะรดน้ำมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้เราปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูเมล็ดพันธุ์ที่เรา นวดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นข้าวหอมปิ่นแก้วนะคะ เมล็ดสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
ตัวแห้งอ่ะใหญ่
สังเกตดูเมล็ดนะคะ ก็คือทางสวน แลนา เฮาของเราคือเราจะขาย เมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถ สอบถามได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู การนวดข้าวใหม่นะคะ นี่ค่ะ พอเราตีลงไปค่ะ เห็นไหมคะ เมล็ดเขาก็จะกระเด็นขึ้นมา เราถึงต้องมีผ้ารองด้านข้างค่ะ เพื่อที่กันเมล็ดกระเด็นออกไปข้างนอกค่ะ การมัด ข้าวของเราก็คือแล้วแต่ความถนัดนะคะ ใครจะมัดแบบโค่นเล็กโค่นใหญ่ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเราค่ะ ถ้าเผื่อเอาใหญ่หน่อยเวลาตีก็อาจจะหนักได้ลำบากเหนื่อย แต่ถ้าเผื่อเล็กไปมันก็จะเบาเกินไปไม่มีน้ำหนักเวลาตีค่ะ ก็เอาประมาณพอดีที่เราคิดว่าเราตีแล้ว มันเข้ากับเราอะค่ะ นี่นะคะ วันนี้ สวน แลนา เฮาของเรา ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่านกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหรือว่าอยากจะสอบถามมีปัญหาตรงไหนอยากสอบถามสามารถเม้นเข้ามาได้นะคะ ในช่องสวน แลนา เฮาค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ